สปูนนี่คีย์สโตร์ จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่างๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ Welcome to Ark Fear Halloween เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมWopLastNighTVวันนี้เราอยู่กับ DoDorex แล้วก็ alphat-rex นะนี่มายืนลองเปรียบเทียบให้ดูนะนี่แล้วดูพระจันทร์พระจันทร์แม่งเป็นรูป DoDorex ตัวใหญ่กว่าทีเล็กนะครับดูนะฮะ เนี่ยเห็นปะตัวใหญ่กว่า alpha T-Rex อีกกดที่ขวานี่จะเป็นพ่นไฟซ้ายก็แงบเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวดูเดิน แงบ นี่ alpha T-Rex นี่ผมลองไอ้นี่นะครับเสกมาดูลองมา test ดูว่ามัน ตัวขนาดไหนโอ้โหแม่ง ใหญ่กว่าทีเล็กอีก นะ เดี๋ยวลองดูว่า เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะนั่นอ่ะ อ๋อมันเป็นแสงทะลุไอ้มันเป็น เหมือนดาวตกเลยนะฮะเห็นปะ เอาเรื่องเหมือนกันฮะแล้วดูมาดู status กันนี่666 6โคตรเลขโคตรซาตานเลย stamina 400 ออกซิเจน150ปกติอาหาร 3,000 หนัก500ตบทีนี่210 speed 101ไอ้อะไรนะเวลาสลบนี่ก็ 1,500 อ้าวเอาตก มาดูนี่ก็คือ alpha T-Rex นะครับ เป็น เลือดก็ประมาณนี้ยังไม่ได้อัพเลย แล้วก็ เห็นมีตัวอื่นด้วยนะพวกอะไรอะ alpha alphacarno อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูดิว่ามันเป็นยังไง ผมไม่ว่าอะไรเนอะนี่มันอันนี้มันเสกเล่นๆเนี่ยมาดูให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวก่อนนะแล้วมัน อันไหนนะเจอแล้วเจอแล้ว เรามาดู สภาพคาโนทอร์นี่เป็นยังไง คาโนทอร์เดี๋ยวโอ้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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปฟาดใครตายไว้ ไปฟาดไอ้นี่ตายเฉยเดี๋ยว เกิดเรื่องแล้วไงอ่ะ ใจเย็นใจเย็นจะดูแตะ เอ้ย ไหนดูซิอ๋อเป็นอย่างนี้ครับกระดูกทั้งตัวเหมือนกัน ไหนลองกด F ดู ก็เป็นประมาณนี้แต่ อุ้ยแต่ทำไม stamina เยอะจัง500กว่า มันจะโอ้โห แม่งนี่มันเรียงระดับความใหญ่เลยนี่หว่า ลองยืนเปรียบเทียบดิอันนี้มัน เล็กกว่าอยู่แล้วเนอะ ไหนลองมาดูอ่ะ โอเชะ เอากระตุกกระตุกใจเย็น เอ๊เห็นโอ้ยโดโด้แม่ง มันโดโด้แม่งใหญ่เหมือน เฮ้ยเสียงอะไร โดโด้นี่มัน ใหญ่เหมือนกีก้าหรือเปล่าเรามาดู AlphaRaptor สิ ไหนวะไม่เคยเห็นแบบเป็นกระดูก <laughs> ไม่เคยเห็นแบบเป็นกระดูกเป็นไง โป๊ะมาแล้วมาแล้ว นั่นแหละ อ๋อเวลากระโดดอันนี้ผมใส่ mod ไอ้นี่นะฮะเสียงแบบ Jurassic Park ก็เลยมีเสียง เหมือนไดโนใน Jurassic Park นี่ โอ้ มีแสงเหมือนกันครับ สวยงาม <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหลมองมานี่หน่อยมองกล้องหน่อยเฮ้ย พวกสองตัวนี้แม่งใหญ่ชิบหายฮัลโหลมองกล้องหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยว มี ตัวอื่นที่มันเป็นกระดูกไหมวะไหน พวกที่เป็นกระดูกนี่ไหนวะ เห็นมีบอลโตเป็นกระดูกด้วยนะ เดี๋ยวลองดูดิ บอลโตจะเป็นกระดูกปะ บอลโต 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 อยู่ไหนวะชื่อมันอยู่ไหนวะ บอลโต เอาหาไม่เจอ โซโลพอด อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว โซโลพอด นี่ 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 เอา กดผิด โอเค มันก็ไม่เห็นจะเป็นกระดูกเลย หรือว่ามันต้องเป็นอีกที่หนึ่งถึงจะเห็น แต่เห็นใน เทรลเลอร์มันมีเป็นกระดูกนะครับ อ่ะ เรามาถ่ายรูปกันหน่อย มองไม่เห็นเลยวะ รอแป๊บนึง DoDorex ตัวแบบใหญ่เหมือนไอ้นี่แหละ ใหญ่กว่าทีเล็กอัลฟา งั้นก็เป็นน่าจะเป็นพวก อ้าว พระจันทร์หายไปแล้ว โอ้ เขาจะถ่ายรูปกับพระจันทร์ซะหน่อยหายไปซะแล้ว โอเค โซโลพอดนี่มันเป็นกระดูกไงวะ อ่ะ ถ่าย แชะ แชะเรียบร้อย โอเค เรียงลำดับความสูง เอาละฮะ เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้มาแคสหรือเปล่า จะได้แคสหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บๆ